เอ้ย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเลยเนี่ย เราอยู่ในแบบของคุณ Channel สร้างซีเกอร์ทีวี แมปทดลองสมองความฉลาด กฎของแมปเล่นให้จบ เล่นให้จบ เล่นอะ What? ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ผมในโจนหอม Channel หรือว่า ทีมซีเกมซีนั่นแหละครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft PE กันนะครับ ที่ไม่ได้เล่นกันนานจะมาเล่น map แล้วนะครับเป็นซีรีส์นะฮะ ทีนี้ก็จะเป็น ซีรีส์ของ map ความฉลาดของ มาทดลองในห้องทดลองนะครับ ไปรับชมกันเลย ตอนนี้ เรา อยู่ในห้องแปลกๆ เราตอนนั้นเราเห็น คนกำลังทดสอบเราเนี่ย ในกล่องมีอะไร มี อะไรวะเนี่ย ต้องใช้ทำอะไรแน่นอน เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมข้างบนนั้นมันมีอะไรอ่ะ เราจะต่อบันไดไว้ฮึบอะ โทษครับโทษครับ ไหนมันเป็นดีๆกัน โอ้ มาเล่นต่อ ฮึบอึบ เออ แตกแล้ว นี่มันภาพอะไรกันหมดเนี่ย ตัวอะไร เอาบันไดไปด้วยเผื่อใช้อะไรบางอย่างบางสิ่ง อะ เรามองไม่ทันนั่นเหรอ อ้าว พี่จะอะไรวะเนี่ย จิบการละ แล้วก็ขอข้ามฉากนี้ไปก่อนนะครับ โอ้ยเอ้ย เพราะว่าทำผิดอะไรวะเนี่ย นี่ โอ้ยกลับมาแล้วนะตอนนี้ เราอยู่ที่ไหน วางบล็อก บล็อกนี่ใช่ไหม นี่มันเอมมาล่อนี่ ทำไมล่ะ V I I วางบล็อก I V I V V แก้ปัญหามันคืออะไรกันแน่ แต่นี่มันคืออะไรกันเนี่ย เลเวล3บนนั่นมันมีอะไร เรา สวัสดีฉันชื่อ NPC เองฉันอยู่ในแบบนี้ฉันจะมาทดลองนายในแบบนี้นะ ทำไมล่ะเนี่ยอยู่กับอะไรบ้าๆในนี้วะ เนี่ย โอ้ยฟังก่อน ที่นายต้องทำนั่นนะคือ นายต้องไขปริศนาที่นี่ได้ มันมีคนหนึ่งก็อยู่ นั่นเหรอ ไปทำภารกิจที่ฉันบอกซะ บอกอะไรวะ แล้วเราจะไปทางนั้นยังไง NPC ช่วยบอกหน่อยว่าเราต้องไง เลเวล3มันคืออะไรเลเวล3กระโดดมาละ เลเวล4อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ฉัน เลเวล2 3 4วางบล็อก เดี๋ยวก่อนนะ นั่นไง ว่าแล้ว อะไรอ่ะ ชนะอะไรชนะแล้วแชร์ อะ ที่มันซ่อนเนี่ยมันซ่อนตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย What the เราเล่นอย่างเกรียนๆนะ ผมก็งงเหมือนกันว่า ถ้าได้นั้นมาแล้วมันจะอะไรของมัน ได้มาแล้วเราก็ชนะเลยเหรอ หรือว่ายังไงอ่ะ เอ้าเราก็ชนะแล้วดิ เอ้าจบแล้ว ในที่สุดฉันก็สอบผ่านแล้ว ฉันชนะแล้วสินะ คุณคือใครอ่ะ แชร์แบบให้ลงหน่อยชนะแล้วแชร์ แล้วแบบนี้มันเล่นไงกันแน่วะเนี่ย เดี๋ยว